อลาดิน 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 ฉันเบื่อแล้ว อลาดิน ฉันเบื่อแล้ว ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด ฉันจะเดินทาง
ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ ก็คือราชาโจรสลัดโกลโรเจอร์ คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล
สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
แล้วชายหนุ่มทั้งหลายก็มุ่งหน้าไปยังแกรนด์ไลน์เพื่อไล่ตามความฝัน โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว
อายุเกโดอยู่แม่ว่าคาคิอาซึเมะซาชิโอโรซากาชิยูมุคุโนซา We know no so you wanna be my friend We are all the crew We are.